มาครับ วันนี้อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆเป็นไงครับพี่น้องหนาวเย็นบ้างไหมครับ แต่อุณหภูมิการเมืองไม่หนาวเย็นนะครับร้อนระอุ นะครับ นายกทักษิณ โดนปล้น จะโดนปล้นอีกรอบสองครับ 46,000 ล้านยังไม่ได้คืนเลยครับ จะเอาอีกครับ 10,000 กว่าล้าน นะครับ เป็นไงครับบ้านนี้เมืองนี้ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ความ ที่ ไม่เก่ง อิจฉาตาร้อน อิจฉาพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นะครับ ที่มีความสามารถ หาเงินเองได้ แต่พวกหาจันไรนี้ ก็ จะเตรียมการยึด ปล้น เรียกว่าปล้นก็น่าจะได้นะครับพวกรัฐบาลขายชาติพวกนี้ จริงหรือไม่ครับ ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วครับ นะครับทุกอย่างประเคนให้กัมพูชา ทุกอย่างประเคนให้ นายทรัมป์ อันวา นะครับ เป็นรัฐบาลปลอกคอไหมครับ ปลอกคอหมาปลอกคอแมว นะครับ มีขายครับเข้ามาครับพี่น้องครับสวัสดีครับหนึ่งท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ FC ชัยดัด FC เพื่อไทยครับ นะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นๆครับอยู่บนเขาบนภูสัญญาณเป็นไงมั่งครับ สัญญาณเป็นไงมั่งครับ ทักทายไปครับสัญญาณ ข้างล่างเป็นไงครับอยู่บนเขาบนเกาะครับวันนี้ครับ ก็เห็นพรรคพวกว่าสัญญาณไม่มีก็ทดลองดูครับว่าเป็นไงมั่งครับ นะครับ ก็พวกปล้นอำนาจ นะครับอำนาจ อยากได้อำนาจ อยากครอบครองเพื่อ ล้มล้าง สิ่งที่ตัวเองก่อไว้ทำไว้ ระบบ ต่างๆของประเทศไทย ตอนนี้กำลังล้มเหลวครับ ศาลรัฐธรรมนูญระบบองค์กรต่างๆของบ้านเมืองเรากำลังล้มเหลวครับเป็นไงครับสัญญาณครับท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมสัญญาณเป็นไงมั่งครับ ขาดขาดหายหายหรือเปล่าครับ นะครับสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาครับวันนี้ อากาศดีครับไม่ร้อนครับ อากาศเย็นเฉียบเลยครับเย็นเฉียบเลย การเมืองก็ไม่เย็นเฉียบหรอกครับ การปล้นก็เกิดขึ้นนะครับบ้านเมืองเรา สองพรรค คิดว่าพรรคประชาชนนี่ พรรคประชาชนเทานี่ มันจะยกมือ อภิปราย พรรคน้ำเงินเทาหรือไม่ครับ ตามความเชื่อของผมคงไม่ยกให้หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นคน หัวกันเข้ามาครับ เอี่ยวกันเข้ามา ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ระบบนี้บ้านเมืองนี้ อยู่กับความจันไร แบบนี้ นะครับ อยากให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรวางมือครับ อยู่ข้างหลัง เงียบๆสงสารท่านเหมือนกันครับ ต้องมาเจอวิบากกรรมแบบนี้จากพวกอำนาจชาติชั่ว พวกนี้ มันก็คอยกลั่นแกล้ง อยู่อย่างนี้แหละครับ อยากได้เงินคนอื่นเขาครับพวกหน้าด้านครับ จริงไหมครับ หาตัวเองไม่ได้ครับหาวิธีที่จะคดโกงเขาครับ หาวิธีที่จะเอาเงินเขาครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ประเทศกูมีครับ ตอนนี้ตกต่ำไล่เลี่ยกับ พม่าแล้วครับประเทศไทยครับ ไล่เลี่ยกับ กัมพูชาแล้วครับกับเขมรแล้วครับ นะครับ ใกล้ๆกันแล้วครับ บริหารครบ4 เดือนนี่ครับชิบหายเลยครับ รัฐบาลนี้แหละครับรัฐบาลไอ้มนทินเนี่ยครับ รัฐบาลนี้ขายชาติหรือไม่ครับ ถามเลยครับ หาแต่ว่าอุ้งอิงหาว่าอุ้งอิงขายชาติ การเจรจาครับมันต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ ทหารไม่ใช่พรรคพวกเราครับมันจะเป็นพรรคพวกเราได้ไงครับ มึงออกมาโจมตีกูจะตลอดเวลาครับ ก็เอา ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กเล็กเนี่ยครับ บิ๊กเล็กรู้เห็นเป็นใจกับพวกทหารหรือเปล่าครับ ผมถามครับ นะครับขึ้นศาล แทงข้างหลังครับสมช.แทงข้างหลังนายกอิงครับ บอกว่าไม่รู้เรื่อง เขาคุยกันอะไรไม่รู้เรื่อง การคุยกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ เวลาขึ้นศาลบอกไม่รู้เรื่อง เรื่องนี้ไม่ได้รับทราบ มันเป็นขบวนการครับ ขบวนการล้มล้าง ก็เปรียบเทียบดูนะครับ นายกอิ๊งกับนายกมนทินเนี่ย อันไหนมันดีชั่วกว่ากันครับ นายกอิ๊งบริหารบ้านเมืองได้พื้นที่ 12 จุดคืนมา นายกอนุทิน มนทิน บริหารบ้านเมืองเดือนเศษๆ เสียพื้นที่ไปแล้ว 12 จุด ตามที่นักวิชาการเขาว่า เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็ดูเอาครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ชัยดัด FC เพื่อไทย กับความวิบัติของบ้านนี้เมืองนี้ สมัยหน้าครับเลือกตั้ง ถ้าไม่เลือกเพื่อไทยพวกนี้กลับมาแน่ครับ พวกกินบ้านกินเมืองเนี่ยครับ พวกขายชาติหรือเปล่าครับ นะครับ พี่น้องก็เห็นแล้ว ไอ้คนเชียร์นี่ก็เหลือเกินครับ ไม่ดูความถูกต้องถูกผิด เงิน 4,000 ล้านอนุมัติ เข้าบ้านเลขที่ตัวเอง ให้พวกตัวเอง ให้คนกันเอง เงิน 4,000 ล้านนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ มาทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเยอะแยะครับ แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของนายกอิ๊ง 5,000 ล้าน จะตรวจสอบ อ้าว ทำไมมึงไม่ตรวจสอบไอ้นายกอนุทินก่อนล่ะครับ เขาทำผิดทำเหี้ยไหมครับ ผมมองดูก็ไม่เห็นจะถูกตรงไหนหรอกครับ เอื้อประโยชน์กัน 100% ครับ
เขาอยู่ข้างล่าง
นะครับ เอื้อประโยชน์กัน 100% ไม่ใช่ 1% 2% แล้วครับ 100% รัฐบาลชุดเนี้ย พี่น้องก็อยู่แบบลำบากกันต่อไปนะครับ AI IO AI ไม่มีครับวันนี้ครับ
อยู่ในผ้าใบ
อะไร
เขามันทับอยู่ในผ้าใบเนาะ ผ้าใบ
เอากิ่งลง กิ่งลงเลย แอดมิน นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันมากเลยครับ 80 90 คน 130 140 คนครับ ประเทศนี้ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญ จะเอาคดีภูมิธรรม คดีของ อะไรนะครับ คดีภูมิธรรม กับพันตำรวจโททวีสอดส่อง ขึ้นมาว่าความกันใหม่ ก็คิดดูสิครับ เรื่องราวรัฐมนตรีเขาก็ยึดอำนาจเขาไปหมดแล้ว จะมาหาเรื่องเขาอีกครับ พวกนี้ครับ พวกศาล เฮงซวยพวกเนี้ยอยู่ไปก็เฮงซวยครับ บ้านเมืองมันก็เป็นเฮงซวยอยู่อย่างนี้แหละครับ ซวยซวยห่วยห่วยแบบนี้แหละครับ พอพรรคเพื่อไทยขึ้นมาบริหาร มันกลัว กลัวมันจะตาย กลัว พรรคเพื่อไทยจะสร้างผลงาน แล้วพี่น้องประชาชนจะหันมาชอบมาชมพรรคเพื่อไทย มีข่าวออกมาแล้วครับ ให้พรรค ส้มเน่าเนี่ย กับพรรคน้ำเงินเทาเนี่ย ออกมาสกัดกั้น พรรคเพื่อไทยอย่าให้ได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก คิดดูความเลวทรามของพวกมันนะครับ ต่ำตมมากครับความคิดครับ อันไหนกูเอาประโยชน์ได้กูก็เอาครับ เข้ามาเพื่อกอบโกย ตั้งองค์กรมาเพื่อปราบ คู่ต่อสู้ เพื่อปราบฝั่งตรงข้าม องค์กรอิสระ กกต.
ใบ ใบเขาเส้น
เป็นพรรคพวกมันหมดแล้วครับ บ้านนี้เมืองนี้ก็อยู่แบบนี้แหละครับ ก็ประเทศชาติบ้านเมือง ล่มจมเสียหาย การกินอยู่ การอยู่กินของพี่น้อง ก็ลำบากมากขึ้น นะครับ ผมมองว่าลำบากครับ การหากินหาอยาก หาเงินหาทอง ก็ลำบากมากขึ้น กับโครงการต่างๆ ที่ พรรคเพื่อไทยทำให้กับคนไทยนี่มันเป็นประโยชน์มากครับ นะครับ มีเวลาก็ออกมาทักทายกันครับพี่น้องครับ ก็
ใบคนเส้นหรอ จะเพิ่งเลื่อนรถไปใช้นะ ปวดปวด
นะครับ
เอาเลือด
บ้านนี้เมืองนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับ เราก็อยู่กันไปแบบนี้ อยู่แบบอับเฉา สมัยหน้าก็เลือกให้เพื่อไทยมาเยอะๆครับ จะได้มาล้มล้าง ไอ้พวกนี้ ให้มันออกจากบ้านจากเมืองเราไป ถ้าไม่เลือกเพื่อไทยพวกมันกลับมาแน่ครับ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับชัยดัด FC เพื่อไทย วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ผมก็ เสร็จภารกิจผมแล้วครับ วันนี้ก็จะได้เดินทางกลับ นะครับวันนี้วันดีนะครับ ขอบคุณครับแค่นี้นะครับ เลือกเพื่อไทยครับ ขอบคุณครับ ก็ลงไลฟ์แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเย็นๆเข้ามาเจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็ จะได้กลับสำนักแล้วครับ โอเคครับ มีเวลาก็มา ไลฟ์เล็กๆน้อยๆครับ เพื่อเตือนใจพี่น้องเรา ยังไงก็เลือกเพื่อไทยนะครับ ถ้าไม่เลือกเพื่อไทยพวกชิบหายจันไรกลับมาแน่ครับ นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับชัยดัด FC เพื่อไทย
นะ
วายอีกเว้ย
ปากกาปากกา
อย่างหนักหนาเลยวะ